ฮัลโหลโซลาว ร้านส้มตำบรรยากาศดี รสชาติว้าว มา ได้เวลาไปกิ๋นข้าวกั๋น
ว้าว เมนูน่ากิน ขอกินกระดาษเลยได้ไหม
กิ๋นได้ก็กิ๋นเลย
นอกจากเมนูส้มตำ เครื่องดื่มเปิ้นก็มีหื้อเลือกสารพัด ใผมักกาแฟกับอิตาเลียนโซดา ตี้นี่ก็มีนะ กิ๋นกับส้มตำถ้าจะลำขนาดเลยเนาะ และตี้เห็นอยู่บนโต๊ะนั่นก็คือเมนูตี้เราสั่งมาทั้งหมด บ่ใจ้แปงเน่อ หันแล้วหิวข้าวเนาะสูเขา ส่วนรสชาติของกับข้าวจะเป๋นจาใด เดี๋ยวเล่าหื้อฟัง เปิดหม้อแรกเป๋นแก๋งหน่อไม้ ถัดไปก็ตำข้าวโพดไข่เค็มเคี้ยวเพลินท้อ
ต่อไปเป๋นคอหมูย่างเนื้อนุ่มฉ่ำมัน
และก็เอาไปจิ้มน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดของทางร้าน หลังจากได้กิ๋นไปหนึ่งคำ บอกได้คำเดียวว่า มาก และผักของทางร้านเนี่ยมีความสดกรอบเคี้ยวกรุบกรับอะ และมากิ๋นร้านโซลาวทั้งทีจะพลาดตำลาวไปบ่ได้ เพราะมันว้าวมาก จากนั้นก็ปั้นข้าวเหนียวกลมๆ พร้อมโอดกับข้าวที่คุณชอบนักๆ
แล้วเราจะได้สัมผัสถึงความอร่อยแบบเต็มคำ
หันไส้ย่างหนุ่มๆ จาอี้นี่อดใจ๋บ่ไหวเลย
งำ ลำมาก
จานต่อไปขอนำเสนอไก่ย่าง เป๋นไก่ย่างตี้เกรียมแบบพอดี เนื้อแน่นๆ กิ๋นได้ยันกระ